สวัสดีจ้า วันนี้จะเอา นี่ผักหวานมาอวดจ้า มีอยู่ต้นเดียว สมัยก่อนป้ากินไม่เป็นจ้า นี่ เดี๋ยวนี้ป้ากินเป็นแล้ว เลยว่ามีต้นเดียวคงไม่พอ เดี๋ยวว่าจะปลูกใหม่ นี่จ้ะ อ่อนเลยจ้า นี่จ้ะ ผักหวานป่า เอาที่ป่ามา แต่ว่ามาปลูกที่บ้านจ้ะ นี่ เดี๋ยวจะไปเก็บให้ดูนะจ๊ะ นี่ ที่บ้านตอนนี้ขายขีดละ20จ้า นี่ ต้นเรามีเอง ไปเก็บก่อนนะ
เอ้า เฝ้าแม่ คือแม่ตก โอ้ อันนี้ก็มา โอ้ อันนี้ก็มา อันนี้ก็เฝ้าแม่
นี่จ้า เยอะเลย นี่จ้า ได้ขนาดนี้แล้ว นี่ เยอะเลยจ้า นู่น ยังไม่ได้เก็บเลย อย่าโน้มกิ่งลงมาเก็บจ้ะ กิ่งใหญ่มาก นู่นจ้ะ อ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้า ผักหวานต้นหนึ่ง ต้นนิดเดียวจ้ะ ต้นไม่ใหญ่ นี่จ้า กิ่งหนึ่ง กิ่งหนึ่ง นี่จ้ะ กิ่งหนึ่ง หักลงมาเลยจ้ะ นี่ ไปกำหนึ่ง นี่จ้ะ ไปยืมเพื่อนบ้านมา เพื่อนบ้านบอกว่าให้ใช้ตัวนี้ ตะขอดึงนี่ ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้จะเกี่ยวกับกิ่ง แล้วก็จะหัก มันก็จะกระชากแบบนี้ นี่ ดึงเชือกแล้วกระชากแบบนี้ มันก็จะขาด อันเมื่อกี้นี้ที่ว่ากระชากลงมาหักหมดเลย นี่ นี่จ้ะ ก็จะได้กิ่งเล็กๆอย่างนี้ นี่ นี่จ้า อ่อนๆเลยจ้านี่ นี่เห็นไหมอ่อนๆเลยจ้า นี่ ไม่ต้องขึ้นบันไดให้เสี่ยงแล้ว เมื่อกี้ขึ้นบันไดแล้วก็ไปหักกิ่งลงมา เสี่ยงมากนี่ ใช้ตะขอตัวนี้ นี่ จะง่ายกว่า นี่ ตัดลงมาก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนกรรไกรเลยจ้ะ แต่ว่ามันมี ไปเก็บอีกเยอะเลยจ้ะ ไป เดี๋ยวไปเก็บให้หมดก่อนนะ ไป ตอนนี้ขีดละ20จ้าที่บ้าน ออกใหม่ๆก็น่าจะ30มา2-3 อาทิตย์ที่แล้วถาม นี่ของเราปลูกเอง นี่จ้า อวบๆอ่อนๆเลยจ้า ด้วยนะจ้า หากินแบบบ้านๆจ้า นี่ วิถีชีวิตชนบทจ้า นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยจ้า คลิปนี้ฝากไว้ก่อนแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกๆคน